ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ ปสาทะความเลื่อมใส ของญาติโยมทั้งหลายให้ยิ่งๆ ขึ้น วันนี้คือท่านศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย โยมวิโรจน์ ต่อติด ได้มาบำเพ็ญบุญกุศล ดังนั้นอาตมาภาพก็จะได้นำธรรมะมาแสดงเพื่อเป็นข้อคิด ซึ่งการประพฤติปฏิบัติธรรม เอาธรรมะไปทำตาม เอาธรรมะไปปฏิบัติ มันเป็นความดี หรือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชอบความสุขความเจริญความยุติธรรมทั้งหลายจะพึงเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะชีวิตของเรานี่ถ้าขาดธรรมะก็มีแต่ความเสื่อม ดังพุทธภาษิตที่อาตมาได้ยกเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจาริง ฉัตตัง มหันตัง วิยวัสสกาเล ซึ่งแปลว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อุปมาเหมือนกับร่มคันใหญ่ ป้องกันบุคคลไม่ให้เปียกปอนด้วยน้ำฝนฉันนั้น เนี่ย ถ้าเรามีธรรมะ ธรรมะก็จะคุ้มครองรักษาเรา อย่างเช่นรู้จักให้เกียรติ เคารพนับถือคนอื่น คนอื่นก็จะให้เกียรติเรา เคารพนับถือเรา ดังพุทธภาษิตที่ว่า วันทโก ปฏิวันทนัง ซึ่งแปลว่าผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ ผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบ นะ ถ้าเรามีการเคารพนับถือคนอื่น คนอื่นก็จะเคารพนับถือเรา นี่เรียกว่าธรรมะ นะ ถ้าเราเอาไปประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะ หาความรู้ความถูกต้องต่างๆ เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติและก็ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะมันจะนำประโยชน์ นำความสุขมาให้แก่ผู้ศึกษาผู้ปฏิบัตินั้นอย่างแน่นอน แล้วก็จะเป็นเพื่อนของเราไปตราบเท่าสิ้นอายุขัย ดังสุนทรภู่ท่านประพันธ์เป็นภาษิตที่ว่า อันข้าไทยได้พึ่งเขาจึงรัก แม้ถอยศักดิ์สิ้นอำนาจวาสนา เขาหน่ายหนีมิได้อยู่คู่ชีวา แต่วิชาช่วยกายจนวายปราณ จะมีอำนาจวาสนาอะไรแค่ไหน ถ้ามี สิ่งที่เขาพึ่งเราได้ เขาก็นับถือเรา แต่วิชาความรู้หรือธรรมะเนี่ย เป็นสิ่งที่ช่วยเราจนถึงวาระสุดท้าย เพราะฉะนั้นการที่บุคคลจะมีความสุขความเจริญ ก็ต้องตั้งอยู่ในธรรมะ มีสุจริตธรรมเป็นต้น นี่ก็อาศัยการประพฤติปฏิบัติธรรมะ มีความอดความทน มีความขยันหมั่นเพียร จึงได้ตำแหน่งหรือมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงาน เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากข้อธรรม 10 ข้อ ให้เอาไปพิจารณา ท่านเรียกว่าทศพิธราชธรรม ทศพิธราชธรรมเนี่ยญาติโยมเคยได้ยิน อย่างเช่นพระเจ้าอยู่หัวผู้ปกครองแผ่นดิน ท่านมีทศพิธราชธรรม ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาดก เรื่องอะไรต่างๆ อย่างพระเจ้าพาราณสีอย่างเนี้ย เมื่อก่อนพระเจ้าพรหมทัตที่เราได้ยินในชาดก เวลาประพฤติไม่เป็นธรรม ก็จะมีพระโพธิสัตว์ได้ไปโปรดแล้วก็ไปเทศน์ให้พระเจ้าแผ่นดินเมืองนั้นน่ะ ให้ประพฤติธรรมะ 10 ประการ ก็คือทศพิธราชธรรม ธรรมอันผู้ใหญ่ผู้ปกครองบ้านเมือง หรือว่าผู้เป็นหัวหน้าต่างๆ ผู้เป็นใหญ่ต่างๆ ควรจะได้เอาไปปฏิบัติ ไม่ใช่เฉพาะพระเจ้าแผ่นดินนะ ผู้ใหญ่ทั้งหลายแม้แต่พ่อแม่เราเนี่ย หรือว่าใครก็ตาม อยากเอาธรรมะนี้ไปปฏิบัติเนี่ย ก็สามารถเอาไปปฏิบัติได้ มี 10 ข้อด้วยกัน หนึ่งก็คือทานัง ทานังเนี่ยหมายถึงการให้ทาน วัตถุสิ่งของ หยิบยื่นอะไรให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้น้อยกว่าตนเนี่ย เขาก็จะรักเราเนี่ย ข้อสองก็คือสีลัง สีลังเนี่ยหมายถึงการประพฤติตนให้ปกติทางกายทางวาจาทางใจ เราต้องประพฤติอยู่ในศีล สามก็คือปริจจาคัง ปริจจาคังก็คือการเสียสละ การบริจาคที่เราญาติโยมได้ยินเนี่ย เสียสละความสุขไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน ก็มีความเสียสละไปช่วย อย่างพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย พระองค์มีความเสียสละ สี่ก็คืออาชวัง อัชวังก็คือความเป็นคนประพฤติซื่อตรง ซื่อตรงต่อหน้าที่ ซื่อตรงต่อบุคคลต่างๆ ข้อ 5 ก็คือมัทธวัง มัทธวังก็คือความเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้อ่อนโยน ผู้ใหญ่เนี่ยถ้ามีความอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจ มีเมตตา ดังที่ท่านว่าบางคราวก็ใช้พระเดช บางคราวก็ใช้พระคุณ ต่อไปก็ตัปปัง ตัปปังคือความเป็นผู้มีตบะ มีความเพียร เป็นตบะธรรม ป้องกันความเสื่อม ต่อไปข้อที่ 7 อโกธัง อโกธังก็คือความเป็นผู้ไม่โกรธ ไม่โกรธ มีความสงบ มีความอดกลั้น ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย ข้อที่ 8 อวิหิงสา ขออภัย ข้อหนึ่งคืออวิหิงสา อวิหิงสาก็คือความไม่เบียดเบียน เป็นผู้มีเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนต่อคนอื่นอะไรต่างๆ ข้อที่ 9 ก็คือขันติ ขันติหมายถึงความอดทน เพราะว่าผู้เป็นใหญ่เนี่ยจะต้องรับผิดชอบ ต้องมีหน้าที่ในการดูแลต่างๆเนี่ยจะต้องมีความอดทน อดทนต่อการทำงาน อดทนต่อคนหลายๆคน อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนกับพ่อแม่ เรามีลูกหลายคนเนี่ย แล้วลูกคนนั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง ลูกคนนี้ก็เป็นอย่างหนึ่ง หลายคนก็หลายจิตหลายใจ ดังที่ท่านว่านานาจิตตังเนี่ย จะต้องมีความอดทนนะ ผู้เป็นใหญ่เนี่ยมีขันติ ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 คืออวิโรธนัง อวิโรธนังก็คือความเป็นผู้ประพฤติไม่คลาดจากธรรม จะตัดสินอะไร จะทำอะไร จะพูดอะไรเนี่ยต้องนึกถึงธรรมก่อนว่าธรรมะพูดว่ายังไง ธรรมะสอนยังไง ถ้าอันนี้มันจะเป็นอคติความลำเอียง ถ้าอันนี้มันจะเป็นความโกรธความอะไรต่างๆ นี่ท่านก็จะมีธรรมะเป็นเหมือนกับบรรทัดฐานให้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งที่มันดีงาม นี่เรียกว่าทศพิธราชธรรม 10 ข้อที่เราควรจะเอาไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็ครบ 10 ข้อในทศพิธราชธรรม นี่แหละเป็นธรรมะที่อยากจะฝาก ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นโยมเราท่านทั้งหลาย ควรจะได้เอาไปปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติได้ดีเนี่ย มันก็จะเกิดความสุขความเจริญ มีชื่อเสียงเกียรติยศขจรกระจายไป คนเราเกิดมาไม่มีอะไรที่จะฝากไว้ นอกจากคุณงามความดี จะทำให้คนระลึกนึกถึงไปตราบนานเท่านาน ดังพุทธภาษิตที่ว่า รูปังชีรติมัจจานัง นามโคตังนชีรติ ซึ่งแปลว่า รูปร่างกายของสัตว์ทั้งหลายนี่ย่อมเปื่อยย่อมเน่าย่อมสลายไป สิ้นไป นามโคตังนชีรติ ส่วนนามหรือว่าชื่อเสียง เนี่ยไม่เสื่อมไม่สลายไม่ทำลายไปไม่เสื่อมไม่สิ้นไป ไม่เสื่อมไม่สิ้นไปชื่อเสียงเกียรติยศ ดังที่พระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ท่านได้ประพันธ์ไว้ว่าพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา คือหมายความว่า สัตว์ทั้งหลายพวกที่มีเขา ก็ทิ้งเขาไว้ประดับ ให้คนเอามาใช้มาประดับนะพวกที่มีงา มีฟันก็ เอาพวกงาพวกฟันอะไรมาเป็นเครื่องประดับให้สวยให้งาม พวกที่มีหนัง เนี่ยก็เอามาใช้ประโยชน์ ประดับไว้ตาตึงไว้ ให้คนได้ดูเป็นของ สวยของงามหรือประดับไว้ตามบ้านตามเรือน ส่วนมนุษย์เรานรชาติวางวาย ไม่มีอะไร ถ้าสิ้นไปแล้วก็มีแต่คุณงามความดี ที่จะประดับไว้ในโลกในโลกา ให้คนเขาได้ระลึกนึกถึง คุณงามความดี เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนา กับท่านศึกษาธิการ วิโรจน์ต่อติด ศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วย ภรรยาคุณครูวรรณภาต่อติด ญาติมิตรทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ในโอกาสนี้ ดังนั้นอาตมาภาพก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดถึงกุศลคุณงามความดี ที่ท่านเจ้าภาพญาติโยมได้ประกอบได้ทำขึ้น ในโอกาสนี้ จงมาเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้